สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่สนามยิงธนูกันนะครับ เป็นการยิงธนูประเภทชายเดี่ยว กองเชียร์มามากมายนะครับผม แล้วเราก็มาครับเป็นนักยิงธนู ทีมชาติเช็กนะครับผมโอ้ชื่ออ่านยากมาก มาเทล เซลาเช็กครับเซลาเช็ก ขอเรียกว่าซิลาเช็กแล้วกันนะผม ซิลาเช็ก
Arrow number one.
ครับ เล็งมันก็จะมีจับเวลาด้วยนะครับผมตอนนี้สิบสี่วิแล้ว เล็งเป้าแรกครับ เอ๊สิบคะแนน
Arrow two.
มา เป้า นี้แหละ ต่อลมสามครับเราต้องเล็งดีๆทางนี้โอ้โห ได้เก้าแต้ม มาครับ อีกอันลูกที่สามครับลมห้าอารมณ์สี่แล้ว เราต้องฮุกไปทางซ้ายครับ นี่
ten points.
สิบคะแนนครับยิงแบบสิบเก้าสิบ ดูภาพช้ากันอีกรอบครับ นี่ ยิงตรงกลาง การยิงธนูมีทั้งหมดสี่รอบนะครับเราไปรอบที่สองกันต่อครับ ครับ เซลาเช็ค เซลาเซ็กเซลาเซ็ก
Looking for a good fourth arrow in this competition.
มาเล็งต่อครับ ลมสองตรงนี้นิ่งๆครับ เล่นจบ
Great shot for nine. Arrow number two.
ไม่รอดมาต่อ ดอกที่สองครับ ลมสาม นี่ ยังได้อยู่
That's nine points. This is the final
ลมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ลมนิ่งครับ ลมนิ่งเราก็ต้องขอตรงๆครับ แน่โอ้โหแต่ได้เก้า
Here's the replay.
เซลาเช็คก็ ถือว่าโอเคครับ เรายังยืนหนึ่งอยู่รอบที่สอง เรามาต่อรอบที่สามครับ เซลาเช็ค มา
First arrow always important.
รอบที่สามลูกแรก ลมสามครับ รีบยิงเดี๋ยวมันเปลี่ยนทิศ
Delighted with the start.
ต้องรีบยิงนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวลมเปลี่ยนทิศ
The second arrow.
ใช่ตอนนี้ลมตรงครับลมตรงสี่แล้วก็เหินมานิดนึงนี่ โอ้โห
Eight points.
Can the athlete close out N three with a good arrow?
มันก็ไม่ค่อยแรงเท่า ไหร่ ไปต่ออีกลูกครับลูกสุดท้ายครับ ทางนี้เลยนี่ เอ้ยไม่
Nine more points in the outer yellow circle.
โดนตรงกลาง อันนี้ก็เก้าแปดเก้า
Here's the replay. Well, let's take a check on the scoreboard, and there's good news, lying in first place.
มาต่อ ยังอยู่ที่หนึ่ง ครับมารอบที่สี่ต่อครับ รอบสุดท้ายครับผม รอบสุดท้ายสามดอก
End four,
มา
arrow number one.
ยิงครั้งแรกลมหกครับเราต้องถอยหลังมาหน่อยหนึ่งนี่โหยไม่โดนสิบ
Really good, nine. This is arrow number two for this athlete.
มา ดอกที่สองครับ ครั้งสุดท้ายลมแปดขึ้นมาหน่อยนี่
The outer black ring,
โอ้ย ขึ้นเยอะเลย
three points. Arrow number three then.
โอ้อันนี้ลมเก้าอันนี้ลมเก้าลมเก้าตรงๆนี่เหรอวะโอ้
That's four,
เหิน
the inner black circle.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Here's the replay of that.
ถือว่าโอ
Well, no gold medal on this occasion, but that's not dampening the celebrations.
มา โอ้จบ ที่สามครับแหม
This athlete delighted to finish on the podium.
น่าเสียดายได้เหรียญทองแดง
Unbridled joy for South Korea, who take home gold, with China taking silver.
แพ้ทีม ชาติเกาหลีใต้กับทีม ชาติจีนไปนะครับผม
It's a bronze medal for the Czech Republic, a third place finish.
แล้วก็ขอบคุณที่รับ ชมครับเจอกันใหม่คลิป หน้าครับ